นั่นแหละมันต้องงี้มันต้องงี้ไอ้ไอ้สองขีดเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห มาต่ออีกหนึ่งหมื่นไม่ใช่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสามหมื่นครับโอ้โหมาต่ออีกหนึ่งหมื่นอีกสี่หมื่นเข้ามาอีกโอ้โหมาต่ออีกสามหมื่นโอ้โห สี่หมื่นเก้า โอ้โหลูกพ่อ แม่งว่านอนสอนง่ายจริงๆว่ะเกม มากราบสวัสดีครับมาอยู่กับผมชันพีสายโหดคนเดิมคนเดิมนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมมาจองเวสองในค่าย พี จี นี่นะเพื่อนนะมากันในทุนหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะมาวันนี้มาลุ้นกันครับว่าอ่าเกมมาจองเนี่ยมันจะให้เรามากี่บาทให้เรามาเท่าไหร่เดี๋ยวเพื่อนนะขอเปิดไปที่เบส อ่ะ ขอเล่นกับระบบหน่อยแล้วกัน เบสเก้าสิบ เหลือสิบบาทไปเล่นก่อน โอ้โหหนึ่งพันโอ้โห เฮ้ยมันโอ้โหเปิดมามันให้เลยว่ะ โอ้เรียบร้อยเงินรางวัล super mega ครับเก้าพันสิบแปดบาทครับเดี๋ยวไปกันต่อที่ bet ห้าร้อยแล้วกัน ไปต่อที่ bet ห้าร้อยก็โอ้โหเข้า feature อีกโอ้โหว่านอนสอนง่ายจัด ว่านอนสอนง่ายจัดเกมนี้ มา <coughs> ลุ้นครับว่า bet ห้าร้อยมันจะให้หรือเปล่านะ มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ยลูกพ่อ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 ไอสัตว์ลูกใคร ไม่มาครับ มา อืม ใครลูกมึงใครลูกมึงใครลูกมึงลูกพ่อลูกพ่อ เกมลูกหลาน ลูกพ่อโอ้โหหกร้อยโอ้โห เหลือจะเชื่อ มาหน่อยมาหน่อยมาต่อหน่อยโอ้โหเบ็ดห้าร้อยเออวายมาโอ้โหอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มาต่ออีกโอ้ยห้าพันครับลงมาต่ออีกสองร้อยห้าสิบบาทครับจบแล้ว แม่งจบแล้ว เรียบร้อยเพื่อน เงินรางวัลก้อนโตเข้ามานะ มาต่ออีกหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบบาทครับ โอ้ย ให้ตายสิโรบิน เงินรางวัลรวมครับ ได้สองหมื่นครับเบสห้าร้อยก็ถือว่าได้อยู่นะเพื่อนนะคือถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่เอา bet เท่าไหร่ดีเพื่อนไปกันต่อที่ bet bet พันไปเลยไหม ผมว่า bet พันไปเลยไหม bet พันน่าจะได้อยู่ครับเผื่อมันเข้า feature นะ ไม่เข้า feature ก็ขอแบบ เฮงๆปังๆหน่อยเด้อผู้ชมไหลนอกเนี่ยนะครับ มาแล้ว มาแล้ว feature รอบเนี้ยขอแบบ แสนหนึ่งแบบ แบบแสนหนึ่งเลยอะนะครับแสน up แบบ เออวายมาโอ้โห มา โอ้โหไม่มาต่อครับ โอ้โหห้าสี่สามสองหนึ่งเรียบร้อย ว่าเรียบร้อยเบสพันกูเนี่ย ว่าเรียบร้อย เรียบร้อยเบสพันกูเนี่ย มาหน่อยเว้ยลูกพ่อมาหน่อยเว้ยเออนั่นแหละ นั่นแหละมันต้องงี้มันต้องงี้ไอ้ไอ้สองขีดเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห มาต่ออีกหนึ่งหมื่นไม่ใช่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสามหมื่นครับโอ้โหมาต่ออีกหนึ่งหมื่นอีกสี่หมื่นเข้ามาอีกโอ้โหมาต่ออีกสามหมื่นโอ้โห สี่หมื่นเก้า โอ้โหลูกพ่อ แม่งว่านอนสอนง่ายจริงๆว่ะเกม เออสี่แสนนะไม้เดียวสี่แสนโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเพื่อนเอาแล้ว พอได้ลุ้นนะพอได้ลุ้นครับเหมือนมันเก็บมาจากเอ้ย ไอ้ตัดแป๊บหนึ่งผู้ชม
这把马达木白子。
เหมือนมันแบบว่าเก็บมาจากอ่า รอบที่แล้วนะครับเก็บมาจากรอบที่แล้วนะครับเอามาลงตรงนี้ตู้มเดียวจบเลยนะครับนะ เอาไงดีวะเอาให้มันถึงห้าแสนแล้วกันเพื่อนวันนี้ อืมมามาหน่อย ห้าพันโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยสามหมื่นหก ขาดไปหกพันอีกไอเวนเลย เงินรถมีขาเข้ามาครับสี่หมื่นสี่นะเพื่อนนะ ขาดอีกหกพันเพื่อนโอ้โห หมุนหนึ่งพันไปมันก็เสียทิ้งกับเด็กขาดอีกเจ็ดพันนะ
东园一点红，
เออ เข้าฟีเจอร์แม่งว่านอนสอนง่ายจริงๆว่ะเกม มา ยาวๆครับวันนี้ยาวๆครับ
五条。
ป๊าบป๊าบเข้าไปป๊าบเข้าไปปาดเข้าไปครับสองพันหกเข้ามา สองพันหกเข้ามามาต่อไม่เอ่ยจังหวะนี้สองพันสี่เข้ามาสองพันสี่เข้ามามาต่ออีกสองพันนะครับ สุดยอดสุดยอดว่ะเกมเนี้ย เออวายมานั่นแหละโอ้โห เจ็ดพันสองมาต่ออีกห้าพันสี่ครับโอ้โหเรียบร้อยหมื่นสามก็มาครับเหลืออยู่หกรอบด้วยนะจังหวะที่ห้าแสนแล้วนะครึ่งล้านแล้วนะเพื่อนโอ้โห ไปเบียดหนึ่งพันครับลุยยาวๆก็ไปกันต่อจังหวะนี้ลงมาต่อไปเอ่ยวายมาแบบนี้โอ้โห หนึ่งแสน หกแสนก็ไปนะเพื่อน โอ้โห โหดจริงโหดจริงเกมนี้ มาสามสองหนึ่งครับจบครับวายมาอีกโอ้โห สองหมื่นเก้าครับแล้วลงมาต่ออีกสองหมื่นสี่ครับสวยงามจัดมาต่ออีกหนึ่งพันห้าร้อยครับจบครับคลิปนี้เจ็ดแสนถ้วนเนาะโอ้โหสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะฝากไว้ด้วยครับกับเกมมาจองเวย์สองครับอยู่ในค่าย พี จี นะครับวันนี้ผมจานพีสายหวดขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับจุ๊บ